สวัสดีครับอยู่กับผม ตินตินนะครับตอนนี้เราอยู่กับผมตินติน ทีวีนั่นเองนะซึ่งตอนนี้นะผมได้ มาอยู่ ที่ Minecraft EP ที่ MVP ที่ อย่าแอบถ่ายแม่ อย่าแอบถ่าย โอเคครับตอนนี้เราก็จะมา สร้างสิ่งต่างๆซึ่งเราตอนนี้เราอยู่กับ Minecraft EP ที่12นะอันนี้เองขอเลยแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยครับเบามาก ซึ่งใน EP นี้นะผมจะมา สร้าง ผมจะมาสร้างที่ปั๊มแบบปั๊มเลเวลแล้วกัน ปั๊มไอ้พวกแบบอะไรนะ อัดคลิปทำไม ซึ่งผมจะมาปั๊มไอ้พวกแบบ ผมว่านะผมจะสร้างแบบ กรง ไม่กรงอะไรพวกเนี้ย กรงนู้นกรงนี้อะไรเงี้ย ผมหาก่อนผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะสร้างกรงอะไรเพื่อ ทำเป็นอาหารมื้อเช้า อ๋อ ผมคิด ออกแล้วทุกคน ผมรู้แหละ ผมจะสร้าง กรง นั่นก็คือกรงอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อรู้แล้ว ผมจะสร้างกรง หมี ไม่ใช่หมีธรรมดาเนี่ยหมีขั้วโลก หมีขั้วโลกแล้วไม่จะถ่ายทำไม แม่แล้วไม่จะถ่ายทำไม
ถ่ายเบื้องหลังไง
โอ้ อะไรเนี่ย มา เราเริ่มทำกรงหมีขั้วโลกกันเลย ซึ่งกรงหมีขั้วโลก มันจะไม่เหมือนกรงธรรมดานะทุกคน ซึ่ง ผมจะให้มันอยู่ตรงนี้ นะครับนี่อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงเขาเนี่ย แล้วก็ทุกคน ผมจะทำด้วย บล็อกน้ำแข็ง นะครับเป็นแบบยาวๆมาเลยแล้วก็ลงตรงเนี้ย แล้วก็แถมผมจะเลี้ยงปลาไปเนี่ย ต่อไปคือ ผมจะมา ให้แบบ เจ้าผมก็จะแบบเลี้ยงหมาอีกตัวหนึ่งนะ เฮ้ยพี่ผมจะมาเลี้ยงหมานะทุกคนลูกเสกหมามาแล้วผมก็จะพี่ดิผมจะทำประตู Nether ประตู Nether แล้วก็แต่ทำมันนี้ก่อนนะโอเคไหม ซึ่งเนี้ยจะมีแบบสะพานเหมือนสะพานเนาะ ประตูเนเธอร์ มาทำเลย เฮ้ยทุกคนในถ้ำนั้นมีอะไรนะ อ๋อแล้วทุกคนนะผมลืมบอกว่าผู้ติดตามผมเนี่ย เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ซึ่งก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ ติดตามผมจนเกือบแบบ ตอนนี้คือ 3,000 3,400ละ มันพอดีกันไหมเนี่ย ผมเริ่มงงแล้วทุกคน ผมเริ่มงงแล้ว ผมเริ่มไม่รู้สึกแบบ ทุกคนรู้สึกแบบงงไหมว่า มันจะหมีแบบมันตัวใหญ่มากอะ ผมว่านะ เอาสุดขอบโลกจะไหมเนี่ย ไป ต่อเลย ตุ๊ด ตุ๊ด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 เอาเท่านี้พอเนาะ โอเคนะครับตอนนี้นะ ผมก็จะทำต่อเลย โอเคมาทำต่อ มันเหมือนโลงศพอะ ทีนี้ตอนนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะ ใครอย่าเข้าไปนะครับอย่าเข้าไปนะครับไม่งั้นจะโดนหมีสวบตายนะครับ ไป ทำต่อเลยอุ้ย มันเหนียวเนี่ยเหนียวมันเหนียว เดี๋ยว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  โอ้ทุกคนมันจะมืดแล้วอ่ะ เคทำต่อเลย ผมก็ไม่รู้นะว่าคลิปผมจะจบตอนไหนอ่ะ โอ้ทุกคนพระอาทิตย์มันจะตกดินแล้ว โอ้ my god งั้นตัดไปตอนเช้าเลยดิ เฮ้ย รุ่งเช้าเป็นที่เรียบร้อยแหละ ไปพวกเรา ทำต่อกันเลย หรือว่าไอ้พวกเรา นี่นะ เรากำลังจะทำกรงหมีแล้วดีใจกันไหม อ๋อไม่มีใครเลยตอบกลับเลย ถ้าเกิดในชาวบ้านมันพูดอะไร อิงพูดอะไรนะอย่าถอดเสื้อนะเกะ โอเคมาโอ้ทุกคน มันเหมือนท่อระบายน้ำมาก ท่อระบายน้ำที่ โอ้ ที่ไม่มีจระเข้มีเกะ โอเคมาทำต่อเลย เป็นเด็กกินละปะพะ ทุกคนผม เริ่มงงแล้วนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยต้อง โอเคต้องสับสนไปหน่อยนะ ขอโทษด้วยนะ มาทำต่อเลย ตุ๊ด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  โอเคมาทำต่อทำต่อ โอเค อู้ทุกคนมันเริ่มดูดีขึ้นนะเนี่ย แต่มันใหญ่กว่าไอ้นั่นอีกมันใหญ่กว่าไอ้ตอนแรกอีกเพราะว่า ไอ้ที่บ้านเก่าผมอะไอ้ ไมคราฟไอ้นั่นอะไอ้ครับไมคราฟบ้านนั่นอะ มัน ไมคราฟบ้านหลังนั้นทุกคนมันเล็กมากแถมยังไม่มี ที่น้องเดินเล่นด้วย ครั้งนี้แหละน้องจะมีที่เดินเล่นแล้ว ก็ที่ที่สบาย สบายสบายมาก โอ้แล้วเราวางมาทำไมตรงนี้เนี่ย โอเค มาอู้ได้เริ่มได้แล้วนะครับทุกคน แล้วผมก็จะลงไปตรงนี้เลยนะ แม่ดีกว่า หรือว่าจะลงอ๋อรู้แล้ว ผมจะเลี้ยวไปตรงนี้ อันนี้คือขอบสุดเลยนะ โอ้โห แล้วตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นกระจกนะครับกระจกแบบบานใหญ่เลย เจ้าหมีขั้วโลกน่าจะชอบเด้อ ไอแม่ขยับดิไอ้นี่ อ่ะนอนแล้ว อืม นอนไปเกิด
ติงก็ต้องนอนแล้วแหละ ดึกแล้วนะ
อัดคลิปอยู่ มาทำต่อ โอ้ my god โอ้ย เฮ้ยทุกคนผมเจอนักวิชาการที่กำลังวิ่งหนีคนอยู่นั่นคือมอนั่นเอง ตั้งชื่อมันแน่ ไปแล้วโอ้มืดเลย มืดแล้วนะทุกคน โอเคมืดแล้ว ผมต้องมาปักไฟ ให้น้อง เพื่อความสว่าง ไม่งั้นน้องโดนกินแล้วก็น้องจะตายได้เลย มันเหนียวจริงนะ แล้วถ้าเกิด ใครอยากติดตาม ผมนะก็สามารถกดกระดิ่งได้เลยนะ อันนี้เพิ่งทำนะเนี่ย อันนี้กำลังจะเสร็จนะเนี่ยไป9 นาทีแล้ว งั้นเดี๋ยวอีก หลายนาทีเลย งั้นเดี๋ยวพอผมทำเสร็จค่อยเจอกันนะ รอแป๊บนึงน่าจะเสร็จแล้ว ตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จกันเลย อ่ะตอนนี้ กรงก็ เสร็จแล้วนะแต่ผมจะมาทำเสา ตรงนี้นะ งั้นมันจะโหลได้ยังไงเลยสมมตินะถ้าเกิดปิดรู เอาเป็นเสาหนึ่งเสาของ ผมมาแบบ เฮ้ยมันเหนื่อยไงการสร้าง ฉันเป็นคนสร้างหมู่บ้านนี้พวกแกก็ต้อง ตั้งชื่อผู้ใหญ่บ้านวู้ฮู้ ชื่อผู้ใหญ่บ้านตินแล้วกันเก็บบ้านติน นิวมา จุดจุดโอเค my god ใช่แล้วทุกคน ยูฮู แล้วก็ประตู Nether ไปทุกคนเดี๋ยวผมไปทำประตู Nether ก่อนนะ ประตู Nether อยู่ตรงไหน ไปรับชมกันเลยวู้ฮู้ประตูนรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูซิ เอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายวู้ฮู้ จะลงไปไหมเนี่ย